พระพุทธเจ้าเป็นวิภัชชวาที คือเป็นนักจำแนกแจกแจง ตัวอย่างเช่น ทรงจำแนกแจกแจงว่าสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ที่จริงเป็นเพียงสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา มีลักษณะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทรงลืมที่จะแจกแจงว่า แต่โดยสมมติ คนสัตว์ ก็ยังมีอยู่จริง มีพ่อมีแม่ มีครูบาอาจารย์ มีบุพการี ที่ต้องกตัญญูกตเวที มีความดีที่ต้องทำ มีความชั่วที่ต้องละ อย่างนี้เป็นต้น เสมอไป แบบนี้แหละจึงจะเป็นพระพุทธเจ้าแท้ครับ